สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลําเพลิน OFFlClAL
แปมมาเลย
สวัสดีค่ะป๊าด
หมานหยังอีกหมานอยู่บ่
โมสิมาหมานหยัง
บอดโจหนึ่งห้าเอ้ยหนึ่งห้ากับห้าแปดพุ่นว่าโอ้ย
บ่ได้ หนึ่งห้าหนึ่งแปดหนึ่งเก้า
อ่า ออกป้องขาด
ออกกล้องขาดพี่น้องสวัสดีค่ะ โอ๊ย
ถามว่านี่โตเนี่ย
จ๋า
บ้านบ้านโตอยู่วัดแดงอยู่อยู่เลิกอยู่บ่อยู่เลิกอยู่บ่
บ้านแดงค่ะ อยู่หัวเขื่อนแหมแม่
โอ้หัวเขื่อนทางทางออกไปบ้านอีหยังก็บ่เออ
หนองแซงค่ะ แม่นค่ะ อีแม่อยู่หั้นบ่
บ้านเฮาอยู่บ้านโพนงาม
อ๋อ
ที่แรกเฮาบ่กล้าถามโตว่าอยู่ยโสอยู่หม้องใดอะนะ
หนูอั่น
บัดนี้มื้อนั้นเฮาเห็นโตว่าอยู่บ้านแดงเฮาว่าอยู่หม้องใดน้อวะ
จ้าหนูหลานพ่อศรีแต่ว่าพ่อศรีเลาตายแล้วล่ะพ่อศรีแม่วินเลาตัดผมอยู่อั่นทางพู้น
เฮาว่าเอ้าบ้านแต่ว่ามื้อนั้นเฮาที่ว่ามานี่เฮาบ่ได้ถามโตว่าอยู่
จ้า
รู้แต่ว่าอยู่ยโสนั่นนะ
อยู่ใกล้ใกล้กันนี่ห้าโลหนึ่งดอกแม่
หาโมง
เออ
เจอกันอีกแล้ว
สวัสดีครับผม
สบายดี
จ้า มาจักโมงนี่ค่ะ มาแต่จักโมง
จ้าเพิ่งมาหอดเมื่อกี้นี่
อ๋อเพิ่งมาถึงเหมือนกัน
มานอนอยู่นี่บ่
จ้านอนอยู่อั่นใกล้ใกล้จอมเทียนจ้ะ
โรงแรม
พากันไปเล่นหาดมื้อเช้านี้กับน้อง
เล่นน้ำทะเล เศร้าเลย
ที่เป็นกันพ่อใหญ่การใส่พักโตตกน้ำมา
เลาบอกเดะว่าเลาสิ นึกว่า นึกว่าเลาเว้าเล่น
เออ
ถึงเลขบ่คะ
บ่ถูก หนูอั่นซื้อลอตเตอรี่ใบเดียว
บ่โจแล้วถูกหลายค่ะทั้งโจทั้งบนทั้งล่างเลย
ก็ยังว่าจั่งไปอักถูกเลข
โอ้บาย
ช่วงเพิ่นเพิ่นมีลูกน้อยเพิ่นละถูกเลขดีเด้อ
เนาะ
YouTube น้อง YouTube
เอาถูกแต่ของแต่ของที่ทำไปด้วยเจาะเยอะ
FC มาถ่ายอีหล่าอยู่งานจ่อยลง
บ่ได้รับบ่ได้นอนทั้งเฮ็ดอันนี้ทั้ง
จ้า มาท่าพี่น้อง ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ถ่ายเลยสิคะ จะรออะไรล่ะคะ ฮะอ๋อถ่ายคลิปอยู่
อ้อ
อ๋อเดี๋ยวก็ถ่าย
หม้องอยู่หม้องเซาดีดีพี่น้อง มีฮอดร้านกาแฟ อีหล่าบ่ได้ลงรถดอกมันร้อน มันร้อน มันร้อน บรรยากาศหน้างาน เวทีก็กำลังติดตั้งไฟค่ะพี่น้องค่ะ กำลังติดตั้งไฟ
ผมได้กับชาวบ้านเขาที่
มาแล้ว มาแล้ว อุ้ย อัปเดตเวทีตอนนี้ห้าโมงครึ่งค่ะ ห้าโมงครึ่ง ห้าโมงครึ่ง โอ้ยพี่น้อง มาถึงแล้วค่ะป๊าดหลังเวทีพ่อโมดมื้อนี้หม้องเก่าค่ะพี่น้องสวัสดีพ่อนนท์ค่ะ
เป็นไดพักกันไดพักผ่อนจากหมู
เจ็ดโมงแดดออก
นอนใส่นอนบ้านป่ามด
แม่นค่ะ เอ้ย
พ่อบี้ถือลอตเตอรี่รูปสิบใบหนึ่งเจ็ดเหรอเบิ่งที่ล่ะ
อีหลีบ่พ่อ
หนึ่งเจ็ดจ้า
สิบใบบ่
สิบใบ
แมนจ้า แล้วก็
โตดีก็บ่บอกกัน
สามตัวอีกแปดสามสามอีก
ไปได้เลขมาแต่ไสอะ
ว้าย
ไม่ได้อยู่แผงเพิ่นนั่นล่ะเนี่ย
อีหลีอีพ่อไปได้มาแต่ไสนี่
เออ ก็ได้อยากแผงมันตัว
ปื๊ด
เพิ่นบอกว่าเหมาแน่
บ่
เหมาแน่ก็เลยย่างหนีสองรอบมาได้
คือคิดพ่อ คือคิดพ่อซื้อเลขตัวนี้
เออเพิ่งเพิ่งถือนี่ละแต่ก็เอาเบิ่งดีๆเอา
ป๊าด
เบิ่งดีๆ
โอ๊ยอีพ่อตัวละมันสิ ถูกตัวแล้วพี่น้อง
แต่ว่านี่ถืออีหลีป่ะนี่เสียเบิ่ง
ป๊า
บ่ได้
ด
รอตัวบ่ได้รอเล่นอันนี้ถืออีหลี
เลข เลขหน้าบ่พ่อ
มาแล้วครับ แต่ว่าเดี๋ยวน้องกำลังเตรียมตัว
เลขท้ายสามตัวนี่เด้
จักใบนี่
ตอนนี้
สองใบ
ได้สองใบแล้วรอรุ่นอีกสามใบ
สองซ้ายพุ่นครับนั่นน่ะ
มันเข้าแอปบ่ทันได้
ป๊าดพี่น้องพ่อวี่ดวงกำลังมา
โอ
ถ้าเขาถ้าเขาสามใบก็
้ ขอบคุณหลายๆครับ
โอ้ย มาไล่ลาเลยเหรอมาแรง
สุดยอดเลยพี่น้องพ่อโจถูกเท่าใดพ่อโจคือคักคือแน่แท้
ห้องกากากอยู่พุ่นน่ะ
ก็ยังว่า
ห้องอากาศผู้เดียวเลยวะ
แมนคักแน่เลย
จ้าสวัสดีค่ะ นี่ครับพี่น้อง
นี่ครับเนี่ยอยู่ซอยนั่นครับนั่น
หมาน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 
ย่างไปได้ครับ
ป๋อมแป๋มนี่บ่มีดวงเลยเด้อร้านนี้ขนาดฝันคักๆก็บ่ได้เอ้ยมา
ปอมหมอดก็บ่มีดวงปอมหมอดนี่
ผมหมอด อีพ่อกินข้าวไปพ่อนอนไส
มื้อนี้บ่ได้ไปนอนไสดอกไปหาหมู่
ป๊าด
หาเสี่ยวกัน
คนบ่ว่าแล้วคนรู้จักหลายเนาะพ่อ
เถ้าแก่รถแมคโครมารับเหมาอยู่นี่ล่ะ
อืม
เลยเข้าไปหาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หนึ่งเจ็ดหนึ่งหกเนาะ
คันมาทางนี้ก็ไคค่ะพี่น้องคะได้ไปเล่นทะเลทะเลอทะเล ทะเลทะลอพะนะทะลอกทะเลก็บ่ว่าทะเลทะลอ
ยวน้ำทะเลเลยติ
ไปมื้อเช้าไปพ้ออุ๋งอิ๋ง อั่น พากันกินหมึกช็อตอยู่ อั่น
นี่โอ้กับมันออกข้างล่างเขาจะมาดวงแนวใดยังวะ
สุดยอด สุดยอดพี่น้อง โอ๊ย
อ้าวไสล่ะอันนั้นเพิ่นเด้อฮึพกบีไหม ว่าสิต้มพกบีซะเดะ
พกบีคือหยังพ่อ
พกพกบีตีงัวไหม
อ๋อ พ่อบี้ถูกหวย นี่เลาเขียนตัวหนังสืองามงามพี่น้อง อั่น หน้าที่หลักซุมื้อนี้ไปนั่งเขียนป้ายกำกับ อั่น ชื่อให้ลูกสาว ตัวหนังสือสวยมาก แม่แก้มผู้หนึ่ง
โทรหาข่อยได้อ
มาแล้ว หลายแรง หวัดดีครับผม
ดีครับได้
อั่น
อ๋อสวัสดี
สกายนี่มันมาคือ อั่น บักพลน้อยเนาะ คือหลายเนาะ คือกันกันคัก
เป็นไงพี่เปากินข้าวแล้วบ่
พี่หลับครับ สวัสดีครับ
ครับ
พี่เปานอนไหน
พี่ปอนอนบ้านสู่สายหยือ
สุไส
แอร์ฉ่ำว่าแต่เนี้ยนพญายหมด
หัวหน้าเจ้าจังคังสั่งเลยหัวหน้าเจ้า
ถือข้างบนทั้งล่าง
ว้ายแจ็คว่าวิ่งแจ็คว่าลอตเตอรี่ว่าทุกแพลตฟอร์มเนี่ย <laughs> พอเราดูเลยเสร็จแล้วว่า
YouTube นี่ก็เฮงเนาะ ตั้งแต่ YouTube มานี่เฮงคัก โอ๊ย ลุ้นเพิ่นสิได้ลูกชายเนาะ ออกมานี่เพิ่นคือสิ โอ๊ย
คักแล้ว
ได้ใจเพิ่นหลาย
อารมณ์ดีไหมแย้มว่าเจ้า อารมณ์ดีตัวเจ้าถือเลข
พี่เยี่ยม
แม่น
สวัสดีพี่เยี่ยมด้วยนะครับสวัสดีพี่เยี่ยมไล่สดบ่นี่
อุ้งอิงอุ้งอิงอุ้งอิงแล้วว่า ไล่สดครับ
อื
ปกติ
ค่ะ
ม
บ่ไล่จักเที่ยมื้อนี้ไล่
พี่น้องคะแล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ
อ่า
บ่หยังดอกไล่ไล่ให้น้องๆ เพื่อ FC อยากให้กำลังใจนะ
เอา เบิ่งง่ายแน่
หาค่าน้ำมันซอยเขาบาดแล้วงวดใดนั่น
จำ
อย่าว่าแต่บอดโจ
งวดใดเบิ่งก่อน เอามาเบิ่งวันที่ก่อน
ฮะ ให้เบิ่งก่อน ให้เบิ่งว่าสิบใบนี่หนึ่งเจ็ดสิบใบ
เข้าใจอยู่ว่าวันที่เท่าใดเบิ่งก่อน
ฮะ
วันที่เท่าใดเอาเบิ่งก่อน
เอ้า
เจ้าคือกำไว้แบบมีพิรุธ
กำไว้มีพิรุธอีหยังเออ
ถ้าหยิบจังซี่หยิบมาสงสัยเล่นบ่
แม่นอันนี้เอามาเต็มๆมันสงสัยเลย เอาเอียน
แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้องค่ะ
เอีย ตัวเดียว。